นี่นะฮะเรากำลังเดินทางไปเขาค้อนะครับวันนี้เราจะไปส่งรถรางกันนี่ที่เขาค้อเดี๋ยวมาดู เปิด
มอเตอร์ไซค์นะฮะลองนี่กำลังการเดินทาง
นี่นะครับเราจะไปส่งคันนี้นะครับ
นี่นะครับ เป็นโมงที่สำหรับลากพาท่องเที่ยวในสวนสัตว์สวนน้ำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะอันนี้ก็คือเป็นไซส์ขนาดเล็กนะ3แถวแถวละ4คน4 3 12เท่ากับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะ
นะ 4 แล้ว 3
ตอนนี้ถึงประมาณสักใกล้ถึงวิเชียรบุรีแล้วโอเคเดี๋ยวไปเจอที่เขาค้อไปเจอตัวจริงคันนี้เลยครับผม
นะฮะ จริงๆวันนี้ผม
Test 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 โอเคนี่นะฮะข้างหลังผมก็คือกังหันลมแล้วนะฮะเดี๋ยวผมให้ชม นี่นะฮะตอนนี้นะฮะรถรางของเรามาถึงที่นี่แล้วนะฮะ เบิร์ดแลนด์ฮะทุ่งกังหันลมนี่นะฮะนี่ติดทุ่งกังหันลมแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเกี่ยวนี่เรามาทำงานก็คือเดี๋ยวจะทำตัวลากนะฮะเกี่ยวกับตัวรถตัวแม่นี่นะฮะแล้วก็จะมาลากตัวลูก2ตัวนี้นะฮะเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวรอน้องๆทำงานก่อนเดี๋ยวมาชมตอนลากกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่ทุ่งกังหันลมเขาค้อนะครับ นี่นะฮะที่นี่ก็จะมีรถรางเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ชม นี่นะครับที่นี่ก็คือ นี่กังหันลมนะฮะนี่คือจุดจอดรถรางนะฮะนี่ก็จะมีรถรางนะฮะทั้งของ DG นะฮะมาวิ่งที่นี่นะฮะรับส่งวิ่งไปชมทุ่งกังหันลมนะฮะไปชมสวนเทเลทับบี้นะฮะไปชมฟอร์มูล่ามงต่างๆนะฮะนี่เห็นไหมเต็มคันเลยนี่มาติดต่อพี่มาโน่ได้เลยนะฮะถ้ามานั่งรถรางที่นี่นะฮะ ค่าตั๋วกี่บาทนะครับผม
คนละ60 บาทครับไปกลับนะครับไปกลับ
คนละ 6ไปกับคนละ60 บาทขึ้นคันไหนก็ได้นะฮะจะพาไปเที่ยวทุ่งต่างๆด้านในนะฮะนี่ เห็นไหมครับ ที่นี่ก็เรามากันหลายปีมากแล้วนะฮะน่าจะ ใกล้10 ปีแล้วผมก็จำไม่ได้ละ 7-8 ปีแล้วนะฮะทั้งรถราง DG ทั้งรถรางต่อเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ที่นี่ก็อยู่กันแบบเป็นพรรคเป็นพวกเป็นเพื่อนไปแล้ว นะครับ นี่60 บาทนะฮะ ก็จะพาเข้าไปชมทุ่งกังหันลมด้านในนะฮะมีฟอร์มูล่ามงมีจุดสวนดอกไม้อะไรต่างๆนะฮะตรงนี้ก็จะมีของขายนี่นะซื้อของกันนี่ มีของขายนี่มีไวน์ด้วยมีไวน์เขาค้อด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่า ฟอร์มูล่ามงนะครับเดี๋ยวชม ไปเลย คันที่สองครับคันที่สองมาครับไปไปไป ไป
Okay, let's go.
นี่นะฮะหลังจากเราขับรถ ATV กันแล้วนะครับเราก็จะเดินกลับมานะฮะนี่เส้นทางกลับก็จะมี ขนมมีไวน์มีผลไม้นะฮะมีมันนี่
รับอะไรดีคะ ไข่เสียบไหมข้าวโพดมันเผาก็มี
จากชาวบ้านนะครับมีไส้กงไส้กรอก มีผักสดๆเลยเดี๋ยวให้ชม นี่ สดจริง นี่ อันนี้เป็นชิงช้ายูนานนะครับ ก็จะเป็นจุดจอดรถรางเที่ยวกลับนะเราขึ้นคันไหนมาก็ กลับคันไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องขึ้นคันเดิมนะครับเนี่ยก็จะมีรถมาจอดรอตรงนี้เนี่ยแล้วก็จะมาขึ้นรถรางเรากลับ ที่นี่ก็จะเป็น คล้ายๆเกิดเป็นเผ่า อะไรนะรีซอร์นะฮะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆคนจีนด้วย นะครับนี่เห็นไหม ตอนนี้ทีมงานเรา โอเคขึ้นรถรางเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปไล่ต่อไปนะครับ เห็นไหมรถราง ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะยุคแรกๆนะฮะที่ทำกันมาก็ มาต่อกันเองบ้างอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อด้านหน้า นี่ระหว่างทางนะครับ เส้นทางรถรางที่จะกลับนะฮะก็ โอ้เป็นเส้นทางเดียวกับ ATV ด้วยนะครับ นี่ เส้นทางก็จะเห็นไหม ลุงเปาเปานะฮะพนักงานขับ ATV พนักงานขับรถรางนะครับเดี๋ยวเราก็จะออกไป ด้านหน้าและ ด้านสู่ด้านทุ่งกังหันลมนะฮะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกสวนหนึ่ง นี่นะฮะอันนี้คือ ไร่ข้างหลังเป็นของเล่าลือเล่าเนิงนะครับ เล่าลือเล่าเนิงก็คือเป็นชื่อหมู่บ้านนะ จริงๆก็จะเป็นนามสกุลเล่าลือเล่าเนิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะผ่านไปทุ่งกังหันลมด้านหน้านะฮะส่วนไร่นี้ก็จะอยู่ด้านในนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปอีกไร่หนึ่งนะฮะซึ่งจะเป็นไร่ของกำนันเบิร์ตนะฮะเพื่อนกัน นี่ นะฮะ แต่นั้นไม่ต้องนั่งรถรางไปนะเดี๋ยวเราจะนั่งรถกระบะไปเป็นโฟร์วีลเข้าไปมันจะลึกหน่อยบรรยากาศจะดีหน่อย นะใครที่จะมาเที่ยวทุ่งกังหันลมเขาค้อนะฮะก็ มาชมบรรยากาศดูนะฮะก็จะเป็นอีกแนวจริงๆตัวผมเองก็มาโอ้โห 6 7 8 9 10 ปีแล้วมั้ง <laughs> ตั้งแต่รุ่นรถรางบุกเบิกแรกๆไม่เป็นไรครับไปเลยครับครับ นี่นี่เป็นจุดถ่ายรูปนะฮะจริงๆรถรางก็จะถอดได้ถ่ายรูปแต่อย่างที่บอกแหละเรามากันบ่อยแล้วจะมาทุกปีของ อะไรรถรางก็จะมาเติมนะรถรางดีจีก็มาเติมทีละคันสองคันอะไรเงี้ยมีรถที่ชาวบ้านทำกันเองบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราเป็นพวกกันแล้วนะครับ แต่ใครอยากจะซื้อจากทางดีจีก็สั่งต่อนะอย่างกำนันเบิร์ดเนี่ยก็จะสั่งต่อกับเรา ปีละคันสองคันทุกปีนะฮะเราก็ได้มาเที่ยวได้มา ชมวิวที่นี่ เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปด้านหน้าแล้วเราไปต่ออีกสวนหนึ่ง อันนี้ต่อนะครับทีนี้เป็น VIP นะคือเราจะพาเข้าไปด้านในแต่จริงๆรถรางไม่ได้เข้าแต่นี้คือ พี่ประธานนะฮะท่านประธานพาเข้าไปนี่ คนนี้ต้องนั่งหลังกันเนาะเดี๋ยวผมนั่งหน้าโอเค นี่พี่มโนชพาไป โอเค
มา
นี่ โอเคนี่เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ซึ่งปกติก็ ต้องมีแต่ชาวไร่ชาวบ้านนะชาวสวนชาวไร่เข้ามาได้ นะนี่คือ ที่มาโนชพาเรามาถ่ายรูปด้านใน สวยงามมากเลยนะฮะ กังหันลมด้านในนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อแกจะพาไปหน้าผานะฮะเดี๋ยวเราไปต่อหน้าผาด้านหลัง
มองกล้องมองกล้อง เอาโดนด่าแล้วกู
เขาไม่หาอาหารแบบนี้
เอาไปถือข้างนี้บ้างเนี่ย
ระวังจะหายไปทั้งอันเลยนะ
อย่างนี้
ยื่นไปอีก
ยื่นไปอีกยื่นไปอีกกูเหนื่อยใจมาก ไม่ นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้
โอเคนี่นะเรามาชมไร่ของพี่ มาโนดนะฮะแถวนี้ขายด้วยนะครับขายด้วยเดี๋ยวผมมาดูวิว นะมาติดต่อเอาเองพี่มาโนดอยู่แถวตรงนั่นน่ะลานตรงรถรางเลย นะฮะลานตรงรถรางแกจะคุมวินอยู่ถามหามาโนดมาจากเล้งนะ นี่ ตรงนี้เป็นหน้าผาสวยงามโอ้สวยจริงๆนะฮะ นี่เข้ามาด้านในนะฮะจะเห็นกังหันกังอะไรตรงนี้ลมหมอกเหมิกไม่ต้องคุยนะหมอกในฟุ้งเลยใช่ไหมครับพี่มาโนดหมอกตรงเยอะ
โอ้หมอกนี่มองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวผมให้ชมหน้าผาตรงนี้ นี่ก็เดินไปตรงนี้ นี่เป็นทางลง เธอ มานี่เลย
เป็นหน้าผาเลยเนี่ย
นี่ โอ้โห นี่ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรนะแถวทุ่งดอกกระเจียวเขาเรียกว่าผาหำหดผาอะไรต่างๆนะ เห็นไหม สวยงาม ว้าวโอเค